สวัสดีอีกครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Nature versus Millions ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับ หก Power Laws หก กฎธรรมชาติที่ช่วยชะลอวัย ได้ผลจริง โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท
ใช่ครับ และวันนี้เราจะพูดถึงความจริงที่หลายคนหลงลืม นั่นคือ เงินสามารถซื้อการรักษาได้ แต่ซื้อสุขภาพไม่ได้
ฟังดูขัดแย้งไหมคะ เพราะเรามักเห็นมหาเศรษฐีเข้าโรงพยาบาลหรู จ้างหมอส่วนตัว ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ตรวจเลือดทุกเดือน ฉีดสารต้านแก่ ทำ ไอ วี Therapy ทุกสัปดาห์ แต่รู้ไหม บางคนก็ยังป่วยด้วยโรคเรื้อรัง หัวใจ เบาหวาน มะเร็ง ซึมเศร้า ในขณะที่คนธรรมดาที่นอนก่อนสามทุ่ม ปลูกผักกินเอง หายใจลึกๆทุกวัน กลับแข็งแรง ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล เพราะการรักษาคือการแก้ปัญหาหลังเกิด แต่สุขภาพคือการไม่ให้ปัญหาเกิดตั้งแต่ต้น
เมื่อเงินซื้อการรักษาได้ แต่ซื้อสุขภาพไม่ได้ ลองนึกภาพนี้ครับ คนรวยป่วยเป็นเบาหวาน เขาจ่ายหลักล้านเพื่อซื้อเครื่องตรวจระดับน้ำตาลแบบเรียลไทม์ ยาฉีดใหม่ล่าสุด ที่ปรึกษาด้านโภชนาการ สาม คน แต่เขายังกินของหวานทุกวัน นอนดึก ไม่ออกกำลังกาย
แล้วสุขภาพเขาจะดีขึ้นไหมคะ ไม่ เพราะเขาแก้อาการ แต่ไม่แก้ต้นเหตุ ต้นเหตุคือชีวิตที่หลุดจากธรรมชาติ
งานวิจัยจาก The Lancet บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโรคเรื้อรังในผู้ใหญ่ เช่น หัวใจ เบาหวาน ความดัน ล้วนเกิดจากพฤติกรรม ไม่ใช่จากพันธุกรรม หรือโชคร้าย
แปลว่า ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหน ถ้ากินน้ำตาลเยอะ นอนดึก เครียดตลอด ไม่เคลื่อนไหว ร่างกายก็จะเสื่อมเหมือนกัน
สุขภาพที่แท้จริง เกิดจากวิถีชีวิต ไม่ใช่เทคโนโลยี และนี่คือสิ่งที่คนใน Blue Zones เข้าใจดีที่สุด พวกเขาไม่มีเครื่องมือตรวจสุขภาพไฮเทค ไม่มียาแพงๆ ไม่มีคลินิกหรู แต่พวกเขามีวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ
กินผักจากสวน นอนตามจังหวะแสงแดด เดินทุกวัน พูดคุยกับเพื่อน พอมีเวลาเงียบ แค่นี้ร่างกายก็ไม่ต้องรักษา เพราะไม่เคยป่วย
สุขภาพที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีโรค แต่คือการมีพลังชีวิต ร่างกายแข็งแรง จิตใจสงบ สมองปลอดโปร่ง
แล้วเงินล้าน ใช้ทำอะไรได้บ้าง
คำถามนี้ดีคะ เงินล้านไม่ได้ไร้ค่า มันมีบทบาท แต่ต้องใช้ถูกที่
เช่น ใช้เงินเพื่อซื้อเวลากลับคืนมา เช่น ลาออกจากงานที่ทำให้เครียด ไปใช้ชีวิตในไร่ หรือใช้เงินซื้อที่ดิน สร้างสวนผัก สร้างบ้านไม้ห่างจากเมือง
หรือใช้เงินเพื่อสนับสนุนวิถีธรรมชาติ เช่น จ้างคนดูแลสวน ให้เวลาตัวเองได้เดินเล่น นั่งสมาธิ ทำในสิ่งที่รัก
แต่ถ้าใช้เงินเพื่อซื้อทางลัด เช่น กินของแพง ฉีดสาร ล้างลำไส้ หวังให้สุขภาพดีโดยไม่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ นั่นคือการหลอกตัวเองด้วยเงิน
เศรษฐีรุ่นใหม่เข้าใจสิ่งนี้แล้ว
และน่าสนใจมากที่เศรษฐีรุ่นใหม่หลาย ๆ คน เริ่มการลดการพึ่งเทคโนโลยี แล้วหันกลับมาใช้วิถีธรรมชาติ
เช่น Jack Dorsey อดีต ซี อี โอ ของ Twitter ที่ฝึกอดอาหารหรือ Intermittent Fasting ทุกวัน
หรือ Naval Ravikant ที่พูดชัดเจนว่า สุขภาพที่แท้จริงเกิดจากวินัย ไม่ใช่เงิน
แม้แต่ Peter Thiel ก็เริ่มลงทุนใน Longevity Startups ที่ศึกษาวิถีชีวิตของ Blue Zones ไม่ใช่แค่ยา แต่คือการกลับไปหาธรรมชาติ
บทสรุป สุขภาพคือผลลัพธ์ของชีวิตที่ถูกออกแบบ
สุขภาพดีไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ด้วยเงิน
แต่เป็นผลลัพธ์จากการเลือกใช้ชีวิต เลือกตื่นเช้า อาบแสงแดด เลือกเดิน แทนนั่ง เลือกเงียบ แทนเนื่องรีบ เลือกธรรมชาติ แทนความสะดวก
เงินอาจซื้อเวลาเพิ่มได้ แต่ธรรมชาติเท่านั้นที่ให้ชีวิตที่มีคุณภาพได้จริง
ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ หากคุณรู้สึกว่าตอนนี้มีความหมาย อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้กับคนที่คุณรัก ทั้งคนที่ร่ำรวย และคนที่รู้สึกว่าไม่มีอะไร เพราะสุขภาพที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระเป๋า แต่ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวที่จะเติมเต็มใจ ให้คุณกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง